ที่เขาได้ นำเสนอความคิดของเขาในการดูแลโลกของเรานะคะ ที่ทางปตทเขาจัดขึ้นมาพลังเล็กเปลี่ยนโลกครั้งที่ หก ค่ะ เขาจัดประกวดนะคะ โครงการนวัตกรรมขยะกู้โลก ซึ่งน้องๆที่ชนะการประกวดในโครงการนี้นะคะ ก็จะได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาดูการกำจัดขยะที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
การประกวดโครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกที่ปีนี้บริษัทปตทจำกัดมหาชนจัดขึ้นเป็นปีที่หก โดยมีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่งผลงานเข้าประกวดภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมขยะกู้โลก รวมกว่า สามหมื่นหกพัน ผลงาน และคัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับชั้นละ สิบ ผลงาน รวม สามสิบ ผลงานโดยปีนี้ผลงานหลอดพิชิตฝุ่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผลงานนวัตกรรมเขื่อนจากขยะกู้โลก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และผลงานตาข่ายดักจับสาหร่าย ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยม ส่วนรางวัลนำเสนอผลงานยอดเยี่ยมจัดตามลำดับชั้นได้แก่ ผลงานพลาสติก ผลงานปะการังกู้โลก และผลงานหมากฝรั่งเปลี่ยนโลกซึ่งทั้งหมดจะได้เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานการกำจัดขยะที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมนี้ด้วย
จำนวนขยะเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆวันก็อยากจะให้เด็กไทยเยาวชนไทยมาช่วยกันคิดว่าทำอย่างไรถึงจะนำขยะนี้มาพัฒนาด้วยนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเราอยากจะส่งเสริมให้เยาวชนมีแนวความคิดสร้างสรรค์พัฒนาความคิดออกมาเป็นผลงานที่จะต่อยอดไปให้เกิดคุณค่ากับสังคมชุมชนประเทศแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ชุมชนของหนูมีแบบมาฝรั่งเกินกาดก็เลยอยากคิดจะนำเศษขยะที่มันไร้ประโยชน์นำมาทำให้เป็นของที่มันมีประโยชน์ เราคิดนวัตกรรมอยู่ในหัวแต่เราไม่เคยได้เผยแพร่เมื่อปตทได้จัดเนี่ยเราก็ได้สร้างนวัตกรรมจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อโลกได้ค่ะ
โครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ปตท.ต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและใช้พลังงานทุกประเภทอย่างรู้คุณค่าอันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป
เอาละค่ะในช่วงนี้มาติดตามข่าวต่างประเทศกับคุณชนวัฒนานนท์ค่ะ